เกาะในเวียดนามที่เนรมิตยุโรปมาทั้งเมือง มี cable car ข้ามเกาะที่ยาวที่สุดในโลก แล้วก็เป็นเกาะเดียวในโลกที่มีการจุดพลุทุกคืน สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปี และนี่คือฝูก๊วกค่ะ กระเตงแฝดตะลุยฟัด ถ้าให้เข้าใจง่ายๆนะ แม่จะแบ่งเกาะฝูก๊วกออกเป็น สาม ตอนค่ะ ตอนเหนือ ตอนกลาง และตอนใต้ของเกาะ และหลักๆนะก็มี สอง มหาอำนาจของเวียดนามค่ะ ที่เข้ามาพัฒนาเกาะนี้ นั่นก็คือ Vingroup แล้วก็ Sun Group Vingroup เนี่ยจะอยู่บนฝั่งเหนือ ส่วน Sun Group เนี่ยค่ะจะพัฒนาทางตอนใต้ค่ะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็คือเมืองที่คนท้องถิ่นอาศัยอยู่มากมายค่ะ เริ่มต้นที่ตอนเหนือของเกาะค่ะ ไฮไลท์แรกก็คือ Vinpearl Safari สวนสัตว์เปิดที่ให้เรานั่งรถบัสเข้าไปชมสัตว์ต่างๆได้แบบใกล้ชิด และที่แม่ตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยนะคะ ก็คือร้านอาหารที่ให้นักท่องเที่ยวทานอาหารไปชมยีราฟไป จากภาพโปรโมทนะ เราก็คิดภาพแบบโอ้โหชิลๆ แต่พอเอาเข้าจริงคือเขาให้นักท่องเที่ยวที่ไม่ได้ทานข้าวเข้ามาด้วยค่ะ มันเลยกลายเป็นพวกเรานั่งกินข้าวท่ามกลางมือผู้คนมากมายที่ยื่นเข้ามาจะให้อาหารยีราฟ โอ้โห บางคนนี่ดันเก้าอี้เราด้วยค่ะ เพื่อจะไปอยู่ตรงระเบียง แต่นอกเหนือจากนั้นก็เดินชมสัตว์เพลินๆดีค่ะ ที่ต่อมาคือ Vin Wonder ค่ะ มันเป็นสวนสนุกที่แบ่งออกเป็นหลายๆโซน หนึ่งในนั้นมีโซนสวนน้ำด้วยนะคะ เด็กต่ำกว่าร้อยเซนเข้าฟรีหมดทุกโซนเลยค่ะ ซึ่งบ้านเราเนี่ยน้องแฝดก็เข้าฟรี แต่ขอกระซิบไปนิดนึงนะคะ ถ้าเด็กต่ำกว่าร้อยเซนเนี่ยเล่นอะไรไม่ค่อยได้เลยค่ะ เครื่องเล่นต่างๆเนี่ย เพราะส่วนมากจะมีการจำกัดส่วนสูงค่ะ ที่ขึ้นได้ก็จะเป็นพวกชิงช้าสวรรค์ แล้วก็ส่วนมากจะเล่นในสวนน้ำเป็นหลักค่ะ แต่ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ของสวนสนุกนี้ก็คือโชว์ตอนกลางคืนค่ะ เฮ้ยมันดีอยู่นะ เขาบอกไม่มีพลุตอนแรกแม่ก็ทำใจแล้วว่าต้องแก่วแน่เลย แต่ด้วยน้ำพุไฟพ่นๆ แล้วมันก็เป็นการแสดงฉายโปรเจคเตอร์ไปที่ปราสาท พร้อมมีนักแสดงมาเต้นๆ เออมันก็อลังการอยู่นะ โดยรวมแม่ว่า feel ดีเลยค่ะ คนก็ไม่เยอะด้วยขนาดตอนที่แม่ไปอ่ะเป็น high season สุดๆนอกจากสวนสนุกแล้วนะคะ ยังมี Grand World ที่ถ่ายรูปสวยอีก มันเป็นเมืองจำลองเวนิสค่ะ มีคนพายเรือให้เรานั่ง แล้วเราก็สามารถซื้อตั๋วเป็นรอบๆได้ หรือจะนั่งรถไฟขบวนเล็กๆรอบๆก็ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งที่ Grand World เนี่ยก็จะมีการแสดงเหมือนกัน เป็นการแสดงกลางน้ำ แล้วก็ฟรี ดูฟรีทุกวันเลยค่ะ ไปยืนเกาะริมน้ำช่วงสามทุ่มครึ่งได้เลย แล้วก็ทุกวันเสาร์นะคะ เขาจะมีจุดพลุด้วย แต่ถ้ายังไม่จุใจพอนะคะ ใน Grand World ก็มีอีกการแสดงหนึ่งค่ะ ชื่อว่า The Quintessence of Vietnam ซึ่งอันเนี้ยต้องซื้อตั๋วเข้าไป แล้วมันก็ดีนะ คือเดินเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นเขาจำลองการใช้ชีวิตแบบเวียดนามโบราณน่ะ มันเป็นการแสดงที่ผสมผสานเทคโนโลยีเพื่อถ่ายทอดวัฒนธรรมเวียดนามอ่ะ ซึ่งก็เจ๋งดี ส่วนถ้าบ้านไหนนะคะ มาเที่ยว Grand World ตอนกลางวันแล้วหาที่ปล่อยพลังให้เด็กๆ แม่แนะนำเลย Teddy Bear Museum ค่ะ ตึกมันใหญ่มากนะ แต่มีนิทรรศการอยู่หนึ่งชั้นถ้วนค่ะ เดินเล่นเพลินๆ แล้วก็จุดสุดท้ายจะมีบ่อบอลให้เด็กๆปล่อยพลังได้เลยค่ะ ตากแอร์หลบแดด คือเหมาะมากสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็ก Grand World เนี่ยความจริงติดกับทะเลนะคะ ถ้าเดินไปสุดทางก็จะเจอทะเล เขาสร้างทาวน์เฮาส์ขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยให้สวยเหมือนเป็นเมือง แต่หลายๆตึกนั้นยังร้างไม่มีผู้เช่าหรือคนอาศัยเลยค่ะ บางมุมเลยอาจจะเงียบเหงาไปบ้าง แต่แม่ confirm นะ ถ่ายรูปสวยแน่นอนอ่ะ และอีกสิบปีข้างหน้ามันเจริญกว่านี้แน่ๆ ถ้ามีคนมาเที่ยวเยอะๆค่ะ โอเค นอกจากอาณาจักรของวินทั้งหลายแล้วเนี่ยนะ ที่อยู่ตอนเหนือเหมือนกันก็คือ Starfish Beach ค่ะ เป็นหาดปลาดาว
ไปแล้ว
แล้วคือแนะนำมากๆ เพราะมัน Amazing สุดๆ ได้เห็นปลาดาวมาเกยตื้นน่ะ แบบตามธรรมชาติ เพิ่งเคยได้เห็นตัวจริงแบบนี้ ปกติเห็นแต่ในอควาเรียมนะ แล้วเราก็เห็นฝรั่งอ่ะช่วยกันจับปลาดาวโยนลงทะเล เพราะตอนที่เราไปน้ำมันกำลังลงค่ะ แล้วปลาดาวบางตัวมันกำลังแบบหดๆตัวงออยู่บนหาด เพราะว่าลงไปกับน้ำไม่ทัน มันก็เลยเป็นกิจกรรมให้เด็กๆทำเพลินๆเลยค่ะ
มันเจ๋งมากที่มาอยู่ฝูก๊วกที่เรียกว่า Starfish Beach คือเป็นแบบหาดปลาดาว เห็นปลาดาวเต็มเลยแล้วนี่คือปลาดาวจริงๆอ่ะ ดูดิ ว้าว
ซึ่งถ้าจะไปที่นี่ก็ต้องนั่งรถแท็กซี่ค่ะ บุกถนนดินแดงไปหน่อย แล้วก็ต่อเรือไปอีกที แต่ถ้าหากเรากินอาหารที่ร้านอาหารที่เขาปล่อยเรือแล้วเนี่ย เขาก็ลดค่าเรือให้นะคะ เหลือคนละ สองแสนดองค่ะ และอาหารทะเลร้านเขาก็ใช้ได้เลยสดอยู่ เห็นทัวร์ฝรั่งเขาลงมาทานกันค่ะ จากตอนเหนือเรามาขอต่อกันที่ตอนกลางของเกาะค่ะ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นตัวเมืองที่มีตลาดกลางคืนของฝูก๊วกอยู่ มีร้านขายอาหาร local เต็มเลย เห็นแล้วนึกถึงตลาดกลางคืนที่หัวหินเลยจริงๆ แล้วนอกจาก night market แล้วนะคะ ที่เราไปเดินกันได้เนี่ย บริเวณเนี้ยก็ยังมีพวกร้านไข่มุก ให้เราไปดูเขาแกะไข่มุกออกจากหอยเลย
เขาบอกว่ามาฝูก๊วกมันดังไข่มุกก็เลยพาลูกมาดูไข่มุกอากงบ่นอากงบอกว่าปกติมาทัวร์เนี่ยคือเขาให้มาฟรีนะคือเขาจะพยายามให้เราซื้อของแต่นี่เราเสียตังค์มาดู แหมคือเนาะเวลาเลือกทัวร์ก็ชอบเลือกทัวร์ที่ไม่มาแวะอะไรพวกนี้เพราะว่าไม่อยากมาแต่ว่าเราอยากให้ลูกมาดูว่าเนี่ยมันมาแบบนี้นะมันเกิดมาได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็มีร้านทอไหมให้เด็กๆเห็นว่าผ้าเนี่ยมันมาจากไหนเขาทอไหมกันออกมาได้ยังไง แล้วยังมีโรงน้ำปลาด้วยนะคะ แม่ชอบมากเพราะแม่พาเด็กๆไปชมจะได้เป็นการเรียนรู้ไปในตัวด้วย คือเที่ยวไปเรียนรู้ไป ส่วนจุดไฮไลท์ของกลางเกาะเลยเนี่ย ก็คือร้านช้อปปิ้งค่ะ ชื่อ King Kong Mart บ้านเราชอบมากหม่าม้าและอาม่าชอบมาก ไปเดินกันถึง สาม รอบเนี่ย เพราะเป็นร้านที่ขายของฝากคุณภาพดีราคาถูกด้วย นักท่องเที่ยวเต็มเลยอ่ะ แล้วนอกจากของฝากนะ ยังขายทุกอย่างอีกเลยอ่ะ ขาดเหลืออะไรแบบแชมพูชุดว่ายน้ำของเล่นหรือชุดทีมที่ใส่เสื้อเหมือนกัน ที่นี่ก็มีขายหมดเลย ความเจ๋งของฝูก๊วกนะก็คือเราไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวอีกแล้วค่ะ ที่ใส่เสื้อธีมเหมือนกัน คือครอบครัวอื่นๆน่ะร้อยละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเขาก็ใส่ คือมองไปทางไหนก็มีแต่ครอบครัวที่ใส่เสื้อทีมเหมือนกัน และที่เนี่ยหลายๆร้านก็คือขายกันพรึบ ส่วนตอนใต้ของเกาะเนี่ยต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดกับ Sunset Town ค่ะ โอ้โห มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ไปทางใต้แล้วจะตะลึง เดี๋ยวแม่มาเล่าให้ฟังในคลิปหน้าค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียสำหรับใครที่วางแผนเที่ยวกับครอบครัวนะคะ ที่ฝูก๊วก แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม Mamahonda ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ